เราก็ไม่เห็นหน้าเลย เยี่ยมเยอะ
ลืมบอก ไม่ต้องเอาผักมาก็ได้ เห็นว่าผัก
ภัตตาคารหัวเส้งคงทุกคนก็จะมีเป็ดย่างอะไรทุกคน ผมไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคนเยอะ รอนาน โอ้โหต้องรอคิวอะทุกคน อาจจะไม่รอนะคุณ ไปเดินเล่นก่อน น่ากินมากเลยเป็ดย่างดูเป็ดย่างเนี่ย ไปทุกคนเดินกันต่อ หลังจากอิ่มเอมกับปลาหมึกปิ้งไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ปลาหมึกปิ้ง เจ๊เข่ง <laughs> เผ็ดมากทุกคน แต่เด็ดอยู่
เผ็ดหรอกเท่าไหร่หรอกสำหรับคน
คนก็ยังเยอะนะครับคนยังมาเรื่อยๆทุกคนเยอะแยะมาก เราจะเดินต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงช่วงเย็นเลยครับเดี๋ยวจะไปเดินดูที่เขาประดับไฟกันด้วยนะฮะ นี่ครับคนเยอะมาก นี่อะไรทุกคนร้านฮันนี่แพนเค้กฮันนี่แบร์แพนเค้กทุกคนอันนี้เล็กๆน่ากินเหมือนกันนะ ของกินนี่มีทั้งสองฝั่งเลยครับน่ากินหลายร้านมากทุกคน นี่มีแบบร้าน ฮะเก๋า พอสำเภา รถติดครับทุกคนตรงนู้นนะครับ ก็ยังมี สิงโตเชิดอยู่เรื่อยๆ พอสำเภาอุ้งเป็ดย่าง เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นทางการเดินไปเดินขึ้นฟุตบาทหน่อยนะครับทุกคน นี่น่ากินมากเลยอ่ะ มันเป็นเป็ดหรือเป็นห่านทุกคน โอ้ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เกาลัดคั่ว เกาลัดคั่วเนี่ยมันก็มีเห็นอยู่เรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินไป กินขนมปังนะฮะร้านขนมปังอุ้ยอะไรอ่ะ ข้าวมันไก่มากทุกคน น่ากินมากไก่ตัวใหญ่ วันนี้ผมก็เดินมากลับมาที่ ซอยถนนแปลงนามนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงทุกคน น่ากินมากทีผมเข้ามาในซอยแปลงนามแล้วทุกคน แล้วก็เดินต่อไปนะครับ นี่ผมอยากกินขนมปังปิ้งมากทุกคน บอกว่าเจ้าเดิมมันอยู่ในซอยนี้นะครับ เฮ้ยเกี๊ยวซ่าน่าทานมาก ดูดิ โอ้ชิ้นใหญ่มากครับ ฝั่งนี้ก็มีร้านบุรพารังนกด้วยครับใช่นะฮะรังนกนะฮะ เกี๊ยวซ่าน่ากินมาก หมูสเต๊กก็มีทุกคน ดูแต่นี่ผ่านมาตอนแรกแล้วผมเดินกลับเข้ามาในซอยแปลงนามมานะฮะ เดี๋ยวจะสั่งหมูสเต๊กนะครับทุกคน กินมากเอาทุกคนมาครับไปต่อ นี้เราสั่งหมูสเต๊กไว้ครับเดี๋ยวเรากลับมาเอานะครับ รอนานนะครับหลายคิว30 นาทีทุกคน นี่ผมมาขึ้นมาเดินบนฟุตบาทข้างล่างเลยไม่ไหวคนเยอะมากครับแน่นมาก ข้างทางก็มีของขายเนี่ยเยอะมากเลย
ซื้อทิชชู่กันนะ
นะฮะดูนะฮะนี่อะไรเอาตังค์ทอดนี่ก็เบี้ยวทอดอะไรอะ น่าจะเป็นห้อยจ้อปูชลบุรีนะครับทุกคนนี่โอ้โห คนเยอะจัด นี่ก็คับข้างแล้วทุกคน แน่นเลยครับ ยิ่งเย็นยิ่งคนเยอะ มหาศาลมากนะครับตอนนี้ นะฮะ เดี๋ยว ผมจะไปดูไปนะทุกคน เดี๋ยวเดินกันสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาหมูสะเต๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อขนมปังปิ้งแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูไฟรอบดึกกันนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวต้องรีบออกครับ เดี๋ยวมันจะกลับยาก <laughs> ทุกคน หมูสะเต๊ะแปลงน้ำ แผ่นละ5 บาท มองไม่เห็นเลย ย่างกันสดๆย่างกันร้อนๆย่างกันคนขโมง เอาละทุกคนวันนี้ก็ได้หมูสเต๊ะมาแล้วนะครับหมูสเต๊ะแปลงนามหรือชื่อหรือชา นะครับได้มาแล้วแล้วก็ โอ้คนเยอะมากนะครับตอนนี้ผมก็เดินถึงช่วงเย็นแล้วนะครับ ดูปริมาณคนที่เข้ามาในซอยนะครับเยอะมากเลยนะฮะบนถนนเยาวราชตอนนี้นะครับ โอ้โหนี่ผมมาตั้งแต่กลางวันยันมืดเลยนะฮะตอนนี้6 โมงแล้วนะครับทุกคน พอเดี๋ยวจะ ไปซื้อขนมปังปิ้งนะฮะไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า ถ้าได้กินขนมปังปิ้งก็ จะขอตัว กลับบ้านเลยนะครับเพราะว่าปริมาณคนดูดิคนดู แน่นมากแล้วอะ จะไปยังไงก่อน ทุกคนจะเดินไปให้สุดเลยนะครับ ของกินข้างทางก็เยอะมากๆแต่วันนี้ผมก็กินเยอะไปนะ หลายอย่างแล้วไปฝ่าไปให้ได้
ฮัลโหล เดี๋ยวได้ไปได้ไหมเร็ว
โอ้โห
อยู่ตรงเลนนู่นเลย
เราอาจจะต้องเปลี่ยนใจกลับแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยว ขอเปลี่ยนเลนก่อนนะฮะ เพราะว่าคนเยอะมาก เพราะวันนี้ปิดถนนแล้วนะฮะคนเยอะมากเลย
ไม่ยอมมองเลยเขาวางเชือกอยู่
ว้าวโทษครับโทษครับ โอ้โหไปไม่ได้เลย ทุกคนไปไม่ได้อะแน่นมาก โอ้ my god ตรงนี้ก็มีของเล่นมาขายด้วยทุกคน รูบิกไก่ด้วยนะนี่ นะครับ ช่วงนี้จราจรติดขัดนะฮะ เราจะค่อยๆขยับไปนะ จนถึง คือถ่ายไม่เห็นอะไรแล้วทุกคนก็จะเห็นแต่ผู้คนเดินเข้ามาในซอยนะบนถนนเยาวราชแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ถึง ร้านขนมปัง
จะถึงไหมยังมองไม่เห็นเลนต่อไปอยู่ตรงไหน
โอ้ my god
เดี๋ยวเราจะกลับ
หรือว่าเราจะเปลี่ยนใจกลับนะฮะ
เราคงไม่ได้ไปดูไอ้นี่ละไอ้เนี่ยตรงไฟอ่ะ
ลองไปเรื่อยๆเลย อาจจะลองฝ่าไปเรื่อยๆทุกคนว่าจะไปถึงไหน ทุกคนมาเล่นอะไรเนี่ยพินหรือกูจิ้งเนี่ย พอมากเลยทุกคน นี่ครับ กระดึบกระดึบไปนะฮะตรงนี้ก็กระดึบกระดึบไป โอ้ my god รถติดนะทุกคน
มาเลนนี้ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้แล้วทุกคน
กล้าชะเง้อดูดีว่า
ขออนุญาตเปลี่ยนเลน โอ้ยติดเหมือนกัน ไปไม่ได้เลยฮะคุณผู้ชม ทุกคนไปต่อ เยอะมาก แล้วผมจะเดินถึง <laughs> ขนมปังไหมเนี่ย ตรงนี้มันมีของขายตลอดทางนะฮะ แต่แบบมันเดินไม่ได้แล้วทุกคนมันแน่นมากเลยนะตอนนี้ เพราะร้านข้างๆก็มีของกินอยู่ตลอดเวลา สุดๆแล้วทุกคนวันนี้ จะไปให้ถึงครับไปให้ถึง ไปให้ถึงแล้วไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ อาจจะต้องเดินออกเลยทุกคน ไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ขยับเลยครับ
ตอนนี้เขาจัดระเบียบร้านอีกแล้ว
เขาเก็บระเบียบได้แล้วครับตันอีกแล้วครับ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดป้าไปตรงนู้นเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว
เราจะกลับเลยไหม
จะกลับเลยแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้วฝ่าคนไม่ไหวแล้วครับ
ไม่เราจะขอเขาออกทางนี้ออก
ไม่จะไปไหนเท่านั้นเองต้องหาที่นั่งไง
เดี๋ยวไปกลับเข้าตรงแปลงนาแล้วกลับเลยแล้วกันนะ ไปทุกคนเรากลับแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วคนเยอะคนเข้ามาเยอะแล้วฮะ เดี๋ยวผมตามน้องโรบินฮูดอยู่นะฮะ ข้างในคนแน่นมาก ไม่สามารถเดินไปร้านขนมปังได้ผมขอกลับก่อนแล้วกัน มันเยอะมากแล้วฮะ
สนับสนุนพรรคก้าวไกลด้วย
มีหาเสียงอีกทุกคน
สวัสดีปีใหม่นะคะ
เอาละครับทุกคน จะตามโรบินฮูดไปฮะ เดี๋ยวเดินจนสุดสถานีก็เดี๋ยว ตัดจบแล้วเจอกันใหม่เลยทุกคนนะ ไม่ไหวคนเยอะจริงๆทุกคน นี่ผม ใช่ เดี๋ยวออกมาตรงถนนแปลงนาทุกคนก็จะมีร้านขายอยู่เยอะ หมูกรอบกินไหม หอยทอดน่ากินมากเลย นี่หอยทอดฝั่งนู้น ตรงนี้ก็มีร้านขายเยอะเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับบ้านเดี๋ยวอาจจะหาอะไรกินแล้วก็กลับเลยแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้วคนเยอะคนเข้าไปข้างในนี้เดินไม่ได้นะครับ แน่นมากนะครับ เดี๋ยวกลัวหายใจไม่ออกนะครับ เอาล่ะทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมทุกคน บ๊ายบาย โอ้ย น่ากินมากเลย หมูย่างเฉพาะกิจ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be